ไก่เบขลานะคะเป็นไก่ลูกผสมพันธุ์เบตงนะคะกับแม่พันธุ์ทางการค้า ในการที่เราพัฒนาสายพันธุ์ลูกผสมตัวนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะคงเอกลักษณ์ไก่เบตงทางภาคใต้ซึ่งไก่เบตงเนี่ยเป็นไก่ที่เนื้อคุณภาพดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงอยู่ในทางภาคใต้ของประเทศไทยอะค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยในท้องถิ่น สิ่งที่เราวิจัยและพัฒนานะคะก็เพื่อที่จะตอบโจทย์ในท้องถิ่นของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ไก่เบตงพันธุ์แท้ขึ้นมาแต่ด้วยความที่เป็นพันธุ์แท้นะคะเขาก็จะโตช้าผลผลิตไข่จะน้อยเพราะฉะนั้นถ้าจะทำในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยหรือส่งเสริมเป็นอาชีพเกษตรกรจะค่อนข้างยากเราก็เลย ทำเป็นลูกผสมเบตงขึ้นมาโดยมีความร่วมมือกับบริษัท ซี พี เอฟ ซึ่งได้อนุเคราะห์สายแม่พันธุ์ให้เรานะคะเราก็พัฒนาปรับปรุงพันธุ์สายตัวผู้แล้วก็มาคลอสเป็นลูกผสมเบตงเราก็เลยให้ชื่อว่าเป็นไก่เบขลาเนื่องจากว่าเราพัฒนาที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และในจังหวัดสงขลาเราเลยอยากให้เขาเป็นไก่ประจำจังหวัดของพวกเราค่ะ ด้วยความที่พอเขาโตเร็วอะค่ะเมื่อเราเทียบอายุต่ออายุนะคะแล้วก็การทำอาหารชนิดต่างๆเนี่ยค่ะเราก็พบว่าถ้าเป็นเบตงเนี่ยถ้าในอายุที่เท่ากันเราจะจับเบตงเนี่ยที่ ยี่สิบ สัปดาห์แต่พอเบขลาเนี่ยค่ะถ้าไปจับที่ ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยเขาจะโตเร็วมากนะคะโตเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในเบขลาเราก็เลยจะมาจับอายุส่งตลาดที่ประมาณ สิบหก สัปดาห์พอเราไปเทียบในเรื่องของคุณภาพเนื้อนะคะถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มเชฟกลุ่มพ่อครัวที่เขารู้จักเบตงและทานเบตงมานานเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเบขลาเนี่ยจะนุ่มไปแต่ถ้าเป็นลูกค้ารุ่นใหม่เป็นผู้ปรุงอาหารนะคะที่ไม่เคยรู้จักเบตงลูกค้ากลุ่มนี้จะชอบเบขลามากกว่าเพราะว่าด้วยความที่เนื้อเยอะกว่าแล้วก็เนื้อนุ่มฉ่ำแล้วก็หนึบแนวนี้ค่ะที่เป็นจุดขายของไก่เบตงของเราค่ะ จากงานวิจัยของคณะทรัพย์นะคะที่อาจารย์ท่านก่อนๆที่ที่ท่านทำมานะคะเราก็พบว่าในไก่เบตงนะคะในเนื้อเนี่ยจะมีส่วนของคอลลาเจนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพอเราใช้ตัวนี้มาเป็นสายพ่อพันธุ์นะคะมันก็ยังคงลักษณะนี้แล้วก็ถ่ายทอดลงไปที่ลูกผสมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาทานนะคะลักษณะพิเศษของเจ้าเบตงกับเบขลาของเราเนี่ยนะคะมันก็จะกรุบๆนะคะหนังเนี่ยค่อนข้างอร่อยนะคะ เวลาเราทำตรงนี้ค่ะเราก็ได้ทำในเรื่องของ เมนูอาหารที่เข้ามาให้เหมาะกับเจ้าไก่เบขลาเรานะคะซึ่งเราก็พบว่าเจ้าไก่เบขลานะคะถ้าอายุประมาณสิบสองสัปดาห์กิโลนิดๆเนี่ยเราก็พาไปทำไก่อบโอ่งไก่ย่างนะคะส่วนสิบหกสัปดาห์นะคะเราก็สามารถที่จะพาไปทำเป็นเมนูต้มผัดแกงทอดได้ทุกเมนูแล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลังชูในเรื่องของข้าวมันไก่เบขลาซึ่งอายุประมาณ สิบหกถึงสิบแปด สัปดาห์เนี่ยค่ะเป็นอายุที่เหมาะสมและตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดเป็นร้านอาหารข้าวมันไก่เบขลานะคะซึ่งเป็นการพัฒนาธุรกิจที่ต่อเนื่องที่ถ้าสามารถส่งเสริมเกษตรกรให้เลี้ยงไก่เบขลาได้เราก็สามารถที่จะช่วยเกษตรกรในเรื่องตลาดไปพัฒนาร้านอาหารนะคะแล้วก็กลุ่มต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่กลุ่มของธุรกิจโรงแรมค่ะเป็นอาหารประจำโรงแรมเพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่ตั้งความหวังไว้นะคะว่าไก่เบขลาตัวนี้จะเป็นไก่ประจำจังหวัดสงขลามาเที่ยวหาดใหญ่กินไก่เบขลามาเที่ยวสงขลาต้องกินไก่เบขลาค่ะ เราจะส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยค่ะถ้าเกษตรกรเลี้ยงไก่เบขลาเราเขาไม่ต้องไปหาตลาดเองถ้าคุณเลี้ยงไก่เบขลาถ้าคุณสามารถจะทำตลาดเองได้คุณเปิดหน้าร้านขายเป็นไก่สดไก่ชิ้นส่วนหรือจะเปิดเป็นร้านข้าวมันไก่หรือร้านที่เกี่ยวกับเมนูไก่นี้ได้เลยแต่ถ้าเกษตรกรท่านไหนยังไม่มีตลาดตรงนั้นเราจะรับดูแลเราจะไปรับคืนมาเพื่อที่จะไปเชื่อมกับอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดร้านอาหารและตลาดโรงแรมค่ะ ไก่เบขลานะคะเป็นเป็นไก่ที่ถ้าทุกท่านต้องใช้คำว่าต้องให้ทุกท่านมาลองชิมนะคะมาลองทานเราจะเห็นเลยว่าเขามีความแตกต่างจากไก่บ้านชนิดอื่นนะคะถ้าท่านทานแล้วเนี่ยท่านจะได้ความรู้สึกของคำว่านุ่มฉ่ำและหนึบนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนว่าถ้ามีโอกาสแวะมาหาดใหญ่มีโอกาสแวะมาสงขลาอยากจะเชิญมาสัมผัสกับเนื้อไก่เบขลาของเราค่ะ